สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ กับช่อง FEELFERN Channel นะคะ วันนี้นะคะเรากลับมากับ Reaction Vlog นะคะ แต่ว่า Vlog นี้เนี่ยเป็น Vlog ที่เรายังไม่เคยทำ Vlog ของคู่นี้เลย แต่ว่าเราเคยทำซีรีส์เขาแล้วนะคะ ก็คือจิมมี่ซีนะคะ จากซีรีส์ ViceVersa รักสลับโลกนั่นเอง อันนี้นะคะเป็น vlog นะคะจากทาง Mint Magazine เนาะชื่อว่า Mint Hangout นะคะ ก็คือเขาจะพา jimmy กับซีนะคะ ไปที่แบบคาเฟ่แบบเก๋ๆแต่ว่าจะไปทำอะไรบ้างอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราต้องไปดูพร้อมกันนะคะ ไปดูกันเลย อุ๊ย เก๋จริง มีความแบบว่าสีสัน
สวัสดีครับทุกคนขณะนี้ก็เวลาบ่าย 3:45 นาทีนะครับ วันนี้เป็นวันว่างของ jimmy ก็เลยชวนน้องซีมากินข้าว
3 4 5
แต่ว่าน้องยังไม่มาไม่รู้ทำไมสงสัยเมื่อวานพวกเราถ่ายกันถึงเช้าเลยครับตั้งแต่บ่าย 3จนถึง6 โมงเช้าของอีกวันหนึ่งซึ่งแบบแต่ว่าผมโทรตามน้องแล้วแหละน้องน่าจะใกล้มาแล้วครับ อ้าวซี
โอ้
เมาอะไร เมาอะไรสิ
โอ้ยไม่ได้เมานิดหน่อยมาสายแล้วเราอ่ะ
โอ้ยนอนอยู่
อ๋อโอเค
อุ๊ย คือเราอ่ะไม่ยังไม่ค่อยได้ดูคอนเทนต์ที่เป็นเกี่ยวกับของ jimmy กับซีใช่ไหม แต่ว่าซีเขาแทนตัวเองด้วยชื่อเหรอ น่ารักนะ แทนตัวเองว่าซีอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้ตื่นแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มาทำอะไรฮะ
เรามาถ่าย Mint Magazine
ครับชื่อคอลัมน์ว่า
Mint Hangout นะครับ
Mint Hangout นะครับก็เดี๋ยววันนี้พวกเราจะมาทำอะไรกันก็รอไปติดตามดูได้เลยนะครับครับก่อนที่พวกเราจะแวะไปกินข้าวนะครับก็แวะมาทำกิจกรรมก่อนเนาะ
มินแฮงเอา
อะไรอย่างแรก กิจกรรมแรก
ก็นี่เลยถ่ายตู้นะครับก็มีเดี๋ยวมีระบายสีนะครับแล้วก็ไปเล่นเกม arcade เนาะ
โอ้
โอ้อาคือไอ้ที่ตู้เกมอะนะ
ใช่ตู้เกม
เฮ้ย
โอ้ย
อยากเล่น <laughs> วันนี้วันพักครับ
อุ้ยคาเฟ่นี้น่าสนใจนะเนี่ยที่ไหนเอ่ย มีกิจกรรมเยอะเหมือนกันนะ
ใช่
หัวใจอะไร
ไปถ่ายรูปกันดีกว่า
jimmy ยิ้มหวานมาก เวลาเขายิ้มถ้าเกิดยิ้มแล้วทำหน้าแบบเนี้ยเออน่ารัก
ดีเลย
ดูเฮียดูเฮียยิ้ม รูปสองดู
เรียกเฮียเหรอ
โอเค กิจกรรมแรกเราก็ถ่ายรูปไปแล้วนะ
ใช่ต่อไปจะทำอะไรครับ
เราจะวาดรูปก็ไปเล่นเกม
อุ๊ยเข้าธีมอยู่นะ เออเราใส่สีเขียวแล้วแบบคาเฟ่นี้ดูเป็นแบบสีแบบเขียวๆอ่ะ เออแล้วก็ดูเป็น street street นิดนึงอ่ะ
กัน
ที่ไหน
ข้างบนชั้นสองเลย
ใช่เลยเขาบอกว่าที่เนี่ยใหญ่มากๆเลยนะครับทุกคนไปกันเลย
ไปกันเลย
ดูยิ้มดิ
สิ่งแรกที่เราเจอเลยก็คือนี่เลยโอ้จิตรกรรมฝาผนังอ่ะ
แบบผนัง ตอนเด็กซีชอบติดดาวไว้ข้างบน
เอาไว้ข้างบน
เนี่ย
ที่มันเรืองแสงอ่ะเคยปะ
ของพี่ยิ่งกว่าพี่ติดทั้ง
เขาแทนตัวเองว่าซีจริงๆด้วยน่ารักนะ
บ้าน จริงทุกวันนี้ถ้าไปบ้านพี่อ่ะเต็มไปหมดสติกเกอร์
เอ้ยแต่ของซีอ่ะวาดด้วยนะ
ว่าอะไรครับ
วาดรูปบนผนังอ่ะ
เด็กมือบอลนะเนี่ย
ไม่เราก็วาดแบบตุ๊กตาที่เราชอบไงเราก็วาดไปผนังในห้องนอน
ว่าที่ไหน โอเคป่ะงั้นไปแปะเพดานดีกว่าไม่ใช่ไปกำแพง
แบบเพดานเลยเหรอ
โทษโทษโทษ
อันนี้คืออะไรเฮียอ๋อเคยเล่นเกมบอยปะที่มันเป็นตลับเกมนี่
คืออะไร
อ๋อแล้วก็แบบกดขึ้นมาแล้วมันก็จะเด้งเด้งขึ้นมา
ติดไว้ตรงนี้
อันนี้คืออะไร
แกน
อุ้ยแปะตรงไหนก็ได้เหรอ
อันนี้เรดิโอเวลาใส่
ตอนแรกดูเป็นอะไรรู้ป่ะ
เป็นอะไร
หูฟังหมอ เบอร์ไปหมดตอนนี้เบอร์จริง
หมอไงด้วยความเป็นหมอไง
ไปเลยนะ
แชร์เลย นั่นว่าแล้วเฮียนี่
โอ้ยแล้วเขาเรียกพี่ jimmy ว่าเฮีย
อ่ะไป
ด้วยความที่เรามีความรู้สึกว่าแบบ jimmy อ่ะหน้าคล้ายซีใช่ปะ เราแล้วเรียกเฮียด้วยอ่ะเมื่อกี้เกือบจะเรียกซีแล้วอ่ะ แล้วก็คือ jimmy ก็คืออยู่กับซีนึกออกมางงไปหมดอะทุกคนตอนเนี้ย โอ้โหอาหารอุ้ย
ตอนนี้ก็ช่วงเวลาที่รอคอยมานานแล้วซี
พิซซ่าเอย
ที่ซีรอ
ก็สั่ง
ของหวานเอย
คอยใช่ไหม
แอร์เฮียก็หิว
อ่า
อันนี้คือซีสั่งมาคือเยอะมากพิซซ่า Whopper ก็
เนี่ย
meatball วากิวอันนี้
อุ๊ย อันนี้ไม่ได้อุ๊ยอาหารนะอุ๊ยซี น่ารักจังเลยอ่ะ แทนตัวเองว่าซีอ่ะอุ๊ยดีเนาะ
สปาเกตตี้แล้วก็
อืม
lobster roll แล้วอัน
ครับ
อุ๊ย lobster roll
สุดท้ายก็ คือไอซ์แลนด์
อ่า
อันนี้เฮียน่าจะชอบ
ครับรู้ใจจริงเลยพี่ว่าซีน่าจะชอบอันนู้นพิซซ่า
เริ่มเลย นี
อ่ะชิมแล้วรีวิวหน่อยว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง
่ กินลองชิม ได้เลย คือมันเหมือนเบอร์เกอร์ที่เขาเอามาทำแต่ว่าเขาเอามาใส่เป็นพิซซ่าแทน
อุ้ย
อืม
มีความเขินอยู่นะอุ๊ย ไอ้บ้า จังหวะที่แบบเขามองอะทุกคน
อ่ะแล้วน้ำซีสั่งอะไรมาบ้าง
อันนี้เป็นน้ำมะม่วงกับ
สมูทตี้
สมูทตี้กับสับปะรด
ส่วนนี้ก็เป็นอันนี้อะไรวะ
อืม
เหมือนน้ำสตรอเบอรี่ประมาณนั้นก็ใส่กับท็อปปิ้งเยลลี่
โอ้
งั้นเดี๋ยวพี่จะชิมอันนี้ให้
เออเอ้ยแต่ดูผักอันเนี้ย
ไอซ์ plant แล้วก็กินกับทูน่า
ทูน่า
ว้าว
ice plant เขาจะแบบกรุบๆกรอบๆหน่อยแล้วก็ราดซอสญี่ปุ่นแล้วก็มีกลิ่นงาญี่ปุ่นนิดนึงส่วนทูน่าก็นิ่มใช้ได้อร่อยครับอันเนี้ยเห็นเขาบอกว่าทีเด็ด
อุ๊ยอธิบายอาหารได้ดีมากอะ
นี่นะวากิว meatball เดี๋ยวให้น้องตีชิมก่อนเลย
อื น้องซี อุ้ยน่ารักอ่ะ
เป็นยังไงบ้าง
เนื้อมันหอมขึ้นจมูกแล้วรู้สึกว่า texture คือเขาผสมผักเข้าไปด้วย
ไม่เอาชิ้นใหม่ด้วยนะ เอาชิ้นที่หั่นในจานนะ
คิดว่า กลมกล่อมดีครับแต่เราลืมนี่ที่เด็ดของเขาคือ
ตัวเส้นพาส
อุ้ยแต่คือแบบเราจะไม่ค่อยได้รู้สึกแบบนี้เท่าไหร่ กับ นึกออกไหมซีคือจะมีความแบบลุคเป็นแบบเท่ๆอะทุกคนหน้ามีความแบบความชัดหน้าความคมอะ แต่เขาแบบแล้วหุ่นเขาก็แบบดีมากแต่เขาน่ารักอะ คือแบบ ทำไมถึงมีความน่ารักแล้วก็ความแบบความคมความหล่อด้วย คือไม่ค่อยจะรู้สึกแบบนี้เท่าไหร่เท่อะแต่แบบ ท่าทางเขาน่ารักอะ
อ่ะ
เส้นพาสต้า
การพูดการจาอะไรอย่างเงี้ย
เหนียวนุ่มแต่ซีชอบแบบซอสของมันหน่อยแบบมันให้ความแบบกลมกล่อมเนี่ย
มางั้นเรามาระเบิดโรดีกว่า นี่นะครับโร lobster นะฮะ
มันนิ่มมากเลยนะ
ต้องเรียกว่ากรอบนอกนุ่มใน
โอ้โหไม่ไส้เยอะ
โอ้เฮ้ย
ข้างในก็จะมี lobster นะครับแล้วก็ไข่แซลมอนมีใส่มายองเนสชิม
ล้นเลย เนี่ย
หุย jimmy คืออธิบายอาหารได้ดีมากเลยนะอธิบายแบบวัตถุดิบที่อยู่ในนั้นว่าอะไรคืออะไรอ่ะรายการอาหารต้องเข้าแล้วไหมเอ่ย
feel เหมือนตอนเล่นซีรีส์เหมือนกันนะที่แบบว่าทะเลจะต้องแบบกินตลอดเวลา
อ๋อเราจะเป็นคนกินแล้วนี่จะเป็นคนดู
ซะส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่
คือตัวละครทะเลอ่ะเขาเป็นคนที่จะชอบของหวานมากเห็นของหวานไม่ได้เห็นของหวานต้องกินต้องกินส่วนทันอ่ะก็นั่งดู
อืมอืม
ตรง <laughs> เพราะว่าอยู่ในกองเนี่ยเจ้าซีก็จะกินเละ
<laughs>
เนื้อมันนุ่มเนี่ยมันเด้งๆบวกกับเนี่ยเขาทำซอส
โอ้ถ้าบอกว่าเขากินเยอะอะแสดงว่าเขาต้องออกกำลังกายเยอะมากด้วยเนี่ยหุ่นดีมากทั้งคู่เลย
โอ้เกี่ยวพริกเหลืองนะ
เขาดูอินเนาะเขาดูอินกับของกิน
เออเออ
อร่อย
ทั้งคู่แหละอินทั้งคู่
นี่อันนี้พลาดไม่ได้
คิดว่าสั่งมาจะกินหมดไหม
หมดนะ
เอาแค่พิซซ่าก่อน
เฮียช่วยด้วยกินคนเดียวกินไม่หมดหรอกกินได้ทีละยิบยิบย่อยๆ
โอ้โหกินในกองนะกินแหลกเราชิมยังกินผัก
เฮ้ยอยากชิมผัก
ดูดิน่ารักปะล่ะ
มันค่อนข้างกรอบ กินง่ายอ่ะตีคิดว่าเฮียชอบจานไหนที่สุด
หิวอะ
มีอยู่จานเดียวที่เฮียกินนะ <laughs> ก็คงชอบจานเดียวนี่แหละ
มันง่ายเกินว่ะ
<laughs> ไม่แต่ผมว่าเฮียเป็นคนชอบกินเนื้อไอ้มีทบอลวากิวเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งอัน
อันดับสอง
อันดับสองของแม่
อันดับสองเลย
แต่อันเนี้ยให้อันดับ
เขา jimmy เขาดูแบบเคร่งครัดกับการกินมากเลยเนาะคือเขาแทบจะไม่แตะอะไรเลยนอกจากสลัดแต่ทุกคนลองสังเกตดู คือเขาแบบโหดมากเลยอะ
เลยอ่ะทายของน้องบ้าง
ยากอันนี้คือยากจริงเฮียว่านู้นพิซซ่า
รู้ใจ
แค่นั้นแหละ
เพราะเล็งมาตั้งแต่แรกแล้ว แต่ที่ว่าอันนี้ก็อร่อย
อะไร lobster เหรอ
lobster roll
ก็จบไปแล้วครับสำหรับ part ของคาวรีวิว by น้องซีซะส่วนใหญ่แล้วก็เดี๋ยวเราไปต่อ part ของหวานกันตอนนี้ก็เดี๋ยวขอเวลากินแป๊บหนึ่ง
ของหวานก็คิดว่าน่าจะเป็นซีรีวิวอีกแหละขนาดของคาวยังไม่กินเลยแล้วของหวานจะกินหรอ
โอเคเราก็จบของคาวไปแล้วเนาะ
เรามาต่อที่หวาน
ของคาวของหวาน มาอันนี้วานิลา
มีอะไรบ้าง
mille-feuille อันนี้ทีรามิสุมัฟฟิน
อุ้ยอันนั้นน่ากิน
ครับ
อันเนี้ย
ครัวซอง ยูสุแมลงครัวซองเราเล่นเราจำได้
โอเค
แกล้งจำไม่ได้แค่นั้นแหละ
ให้ได้จีจะกินอันไหนก่อนเฮียรู้อยู่แล้วดูอย่างเงี้ย
คิดก่อนคิดก่อน
แต่เขามองไปที่ช็อกโกแลต
อันนี้
แต่เราว่าอันนั้นกันน่ากิน
ลุยกันเลยไหม
ลุยเลย
สุด
มาอันแรกเลย
อ่ะอันนี้ไปก่อนเลยเดี๋ยวละลายครับ
โอ้อันนี้ ไปก่อน เขย่าด้วยเขย่าด้วยเขย่าด้วยดูความเด้ง
โอ้
นี่
เนี่ย
กินนะ
สี กินน่ากินมาก
เป็นไง
มันเหมือนครีมแบบหลายๆชั้นแต่อันเนี้ยที่ว่ามันจะเป็นแป้งอะแป้งขนมปัง
ไม่กล้า เอาจริงไม่กล้าหั่นอันเนี้ยมันสวยอะกลัวพัง
<laughs>
เป็นไงเฮีย
ดูดิแล้ว jimmy อะกิ
อันนี้ไม่ได้หวานมากมันเป็นผงโกโก้
นแค่ชิมให้รู้รสอะแต่แบบไม่ได้กะกินแบบ กินอะคือแค่ดูรสว่าอันนี้รสชาติเป็นยังไงเพื่อที่จะพูดได้อะนึกออกปะ
อ๋อผงโกโก้เยอะมาอันสุดท้ายยูซุ
มาพี่หั่นให้
อุ้ย
แล้วฝั่งนี้คือครัวซองเปล่า
โอ้ แต่ texture ดีนะนุ่มกรอบนอกนุ่มในแล้วตรงเนี้ยคือมันมีความเปรี้ยวนิดนึงหวานหวานเปรี้ยวๆให้รสชาติแบบละมุน
แล้วทำไมเรากินฝั่งครัวซองเปล่าอะ
ฝั่งครัวซองเปล่าก็โอเคผมมีกลิ่นเนย
เฮียน่าจะชอบอันนี้
ไหน
อุ้ยเมื่อกี้ปากเขาเลอะ
อันนี้ ไม่ใช่อันนี้ <laughs> อ่ะของผมอ่ะ แน่นอนตักชิ้นแรกแล้วต้องลองชิม
ดูน้องกินอยู่ทุกวันชินแล้วอ่ะเดี๋ยวก็ให้น้องซีจัดการทานนี้ให้หมดเลยนะครับ
เฮียช่วยด้วย
ช่วยนิดเดี๋ยวช่วยนิดนึงโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะทำอะไรกันต่อรอติดตามต่อไปนะครับ
ช่วยนิดนึงอ่ะ
โอ้ เขาโหดมากเลยอ่ะ อุ้ยเราอยากรู้เลยอะว่าวันวันหนึ่งอะ jimmy กินอะไรบ้างอะหมอจิมอะเอ้ยอยากให้เขาทำ vlog เลยอะ ว่าวันหนึ่งเขากินอะไรบ้างอันนี้อยากรู้จริงๆเราจะกินตาม
ถ้าวันไหนเนี่ยใครว่างๆแล้วแบบไม่มีที่ไปก็ลองมาแวะที่นี่ได้นะครับก็คือมีกิจกรรมให้เราทำเต็มไปหมดเลย
เขามีกิมมิคเยอะแยะมากมายแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขา
น่าไปมาก
detail เยอะนะใช่
detail เยอะนี่คือเป็นแผ่นรองจานเนาะแต่ว่าระบายสีได้
โอ
เขาก็เอาสีมาให้เราระบาย
้
เราชอบสีไหน
ผมก็ต้องสีฟ้านี่แต่ผมรู้เฮียจิมชอบสีไหนแน่นอน
จ้า เราถ้าเราสวมเป็นทะเลเราชอบสีไหน
ให้เราอยู่ในนี้อันหนึ่ง
ได้เต็มไปหมดเลย
ไม่บอก
color list ด้วยเดายากแล้วคราวนี้
<laughs> โอเคงั้นวันนี้เราก็ขอตัวไประบายสีก่อนนะครับฝาก
จ้าคอลัมน์มี Hangout ด้วยนะครับทุกคนไปแล้วครับ
บ๊ายบาย ลอกเหรอลอกเพื่อนเหรอ น่าไปเนาะ จบแล้วทุกคนกับ vlog สั้นๆนะคะของ jimmy แล้วก็ซีจาก magazine นะคะ Mint Magazine ในคอลัมน์ Mint Hangout นั่นเองนะคะ ดูเพลินมากเลยนะแล้วก็แบบ ว้าวว้าวกับความแบบ น่ารักของซีอะว้าวกับความน่ารักของซีชอบแล้วฉันชอบมากการที่แบบว่า คนเรียกแทนตัวเองว่าด้วยชื่ออะแต่ว่าเราก็ไม่ใช่คนที่เรียกแทนตัวเองด้วยชื่อนะ แต่ว่าจากที่สังเกตตัวเองมาในการทำ react หลายๆครั้งอะ เพิ่งมารู้ตัวเหมือนกันว่า ชอบเวลาที่คนเรียกแทนชื่อตัวเองด้วยชื่อตัวเองอะไร พูดอะไรเมื่อกี้พูดอะไรไป <laughs> ชอบที่คน แทนตัวเองด้วยชื่อ แต่คืออันนี้คือเพิ่งมาค้นพบตอนที่ทำ reaction เว้ยว่าตอนไปนั่งตัดล่ะแล้วก็แบบ เราอะว้าวกับอะไรแบบเนี้ยอย่างตอนพี่แม็กใช่ปะที่เขาเรียกแทนตัวเองว่าแม็กแม็กอย่างงู้นแม็กอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลยแบบโอ้ แล้วแบบว้าวจริงๆอันนี้ก็คือเรารู้สึกว่าเอ้ยน่ารักอะแล้วแบบซีคิดว่าซีจะเลือกอันไหนอย่างเงี้ยไม่น่ารักอะ แล้วก็ jimmy ก็คือโหดมากกับเรื่องการกินอันนี้คือเราจริงๆก็คือแบบเหมือนกับพอรู้มาบ้างพอแบบแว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 บมาบ้างว่าแบบ หมอจิมอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเลือกรับประทานที่แบบอาหารที่มีแบบเขาเรียกว่าดีต่อสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่แบบไม่ดีก็จะเลี่ยงๆมีกินบ้างนิดหน่อยแต่ว่าถ้าเลือกได้เขาก็ไม่กินอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราว่านะถ้าเกิดว่าไม่ได้ถ่ายรายการหรือว่าแบบมาถ่ายแบบบล็อกอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ได้เห็นเขากินอาหารที่มันแบบเป็นของหวานหรือว่าแบบอาหารที่มันแคลอรี่เยอะๆอ่ะ ค่อนข้างที่จะแบบว้าวแล้วก็รู้สึกว่าโหดมากแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะทุกคน การที่แบบว่า เหมือนเขาเป็น inspiration ในการที่จะแบบกินอาหารที่ดีแล้วดูแลตัวเองให้ดีอ่ะ ดีมากเลยนะคะแล้วก็ที่เราพูดว่าเราอยากจะรู้ว่าในวันหนึ่งหมอจิมเนี่ยรับประทานอาหารอะไรบ้างอันนี้คือเรื่องจริงก็เหมือนกับว่าจะได้เอามาแบบดัดแปลงใช้กับตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเฮ้ย vlog เนี้ยดีดูเพลินน่ารักแล้วก็ทำให้เราอ่ะเห็นอีกมุมนึงเพราะว่าเราอ่ะจะเห็นจากในซีรีส์อย่างเดียวถูกปะในการแสดงของเขาว่าเป็นแบบเป็นทะเลเป็นปืนอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็ได้มาเห็นแบบความเป็นตัวตนของเขาก็มีความว้าวว้าวว้าวจริงๆนะคะเป็นอีกคู่ที่น่าติดตามถ้าเกิดว่ามีคอนเทนต์ไหนน่ารักน่ารักเราก็อาจจะมาทำ react อีกนะคะสำหรับคู่จิมมี่ซีนะคะจะได้รู้จักทั้งจิมมี่แล้วก็ซีมากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ reaction จากคอลัมน์ Mint Hangout จิมมี่ซีนะคะก็ต้องจบประมาณนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ reaction หน้าสำหรับเพื่อนๆที่ชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะแล้วเจอกันใหม่ reaction หน้าค่ะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย